หรือ สีเสื้อเดิมครับสิทธิ์ฮอมนะครับ สำหรับ Ongri นี่โอ้โหต้องบอกว่านี่ สามไฟต์ล่าสุดนี่เจอกับเปรี้ยวปากยอดอัศวินทรานสปอร์ตมาสามไฟต์ติดกันเลยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทั้งสามไฟต์เลยครับ ครั้งแรกก็ชนะเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็มาชนะ อีกครั้งหนึ่งครับวันที่สิบมีนาคมที่ เวทีมวยช่องเจ็ดนะครับแล้วล่าสุดครับเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาที่ลุมพินี Ongri ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเปรี้ยวปากยอดอัศวินทรานสปอร์ตไปส่วนทางด้านของอนุวัฒน์ สิทธิ์ฮอมหรือล่าสุดเปลี่ยนมาใช้สีเสื้อของสอเทียนโพครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรดำเพชรนพเก้านะครับ แพ้นอกให้กับยุทธิศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ในยกที่สองแล้วไฟต์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับเปรี้ยวปากยอดอัศวินทรานสปอร์ตมาครับเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ลุมพินีครับ มาชมกันครับยกที่สามครับกรรมการสุภาพบุญรอดครับเป็นผู้ห้ามบนเวทีอ้าวแม่จังหวะนี้ครับอนุวัฒน์ต่อยหมัดเข้าไปที่ Ongri มีอาการเหมือนกันครับพยายามที่จะ เร่ง คืนแล้วครับแม่แต่ดูครับเข่านี่ทำอะไร อนุวัฒน์ไม่ถนัดครับตั้งกำแพงเอาไว้ครับ แม่แต่ดูรูปร่างแล้วว่าโอ้โห Ongri นี่ ได้เปรียบช่วงชก พยายาม ต่อยหมัดก่อนแล้วครับทางด้านของอนุวัฒน์ โอ้ยเจาะยางเข้าไปครับสถานการณ์สองยกแรกนี่ต้องบอกว่าทางด้านเสมอทางด้าน Ongri นะครับเอาละครับยกนี้ แลกอาวุธกันแล้วครับตอนนี้อ้าวอ้าวแม่ อย่าไปออกอาการให้เขาเห็นนะ Ongri แกอนุวัฒน์ที่ แกต่อยหมัดเตะล่างครับดูครับ ตามสไตล์นะครับอุ้ยมีศอกด้วยแม่ Ongri พยายามวางแข้งดักครับอนุวัฒน์ก็ยังเดินตามปกติครับเตะเจาะยางแล้วเอาแล้วครับเนี่ยครับ แม่ โดนแล้วเหมือนกับมีอาการครับทางด้าน Ongri เนี่ยครับพยายามเตะทั้งซ้ายทั้งขวาครับอนุวัฒน์ พยายามขวาคอจะตีครับ Ongri แม่อนุวัฒน์ผลักแล้ววางแข้งซ้ายครับ มาว่ากันใหม่ครับแม่ศอกครับจังหวะนี้ น่ายกนี้ Ongri นี่โดน เจาะยางเกือบไปเหมือนกันครับแต่ก็แม่ดูครับพยายามเอาคืนครับ แม่ตีลูกนี้ครับอนุวัฒน์ก็มีโต้ครับ มีโต้ตลอดครับอนุวัฒน์ อ้าวแฮ่เสียหลักล้มลงไปครับ โอ้โหวางแข้งลูกนี้ หมดยกที่สามครับ ก็มั่นใจเลยครับอนุวัฒน์ นี่เป็นอีกจังหวะหนึ่งครับภาพช้าอือหือ หมัดนี่โดนที่ใบหน้านี่ Ongri มีอาการตลอดเลยครับสาย หงายไปตามแรงหมัดเลยครับแล้วดูจังหวะการเจาะยางก็แม่มีอาการ ให้เห็นตลอดครับ หมดยกที่สามครับสถานการณ์ของอนุวัฒน์ครับได้เปรียบ Ongri ถึง ห้าสอง ครับมาชมกันต่อครับยกที่สี่ มาดูการแก้เกมของ Ongri ส.เตชะพันธ์ครับว่าจะยังไงตกเป็นรองอยู่ครับต้องเดินบทเดินเบียดแล้วครับอย่างนี้ อนุวัฒน์ก็พยายามทีบครับ สกัดไม่ให้เข้าครับจังหวะหมัด ดักด้วยเข่าครับแล่แล้วทุ่มลูกลูกนี้ Ongri ล้มลงไปครับ นี่ครับ Ongri ใหญ่กว่าครับไฟนี้พยายามเดิน ยังเดินต่อเนื่องครับเอ้าแม่ รู้ว่าเป็นรองครับ Ongri ต้องเดินครับ ตีได้ครับลูกนี้ โอ้โหดูครับแข้งของอนุวัฒน์ ต้องดูครับยืนระยะนี้จะ ยืนไว้ได้หรือเปล่าจะต้านไว้ได้หรือเปล่าครับเพราะ Ongri นี่แค่ใหญ่เหลือเกินครับจะเดิน ลุยแหลกเลยครับ โอ้ยโดนลูกนี้เข้าไปครับอนุวัฒน์มีโต้ครับ แต่ต้องดูครับจังหวะการแลกเข่านี่อาการต้องดูที่อาการครับแม่เจอทุ่มล้มไปจังหวะนี้อีก ยังเดินต่อครับ Ongri ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับอ้าวแม่ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นแล้วครับ Ongri โอ้โหแต่จังหวะนี้ แม่ดูครับเอาละครับล้มบ่อยๆนี่ไม่ดีนะครับอนุวัฒน์ ยังเดินเข้าหาอุ้ยเข่าลูกนี้ครับ แม่มาปลายปลายยกสี่นี่ ได้เยอะครับ Ongri แม่เรี่ยวแรงอนุวัฒน์นี่ก็ดูแม่รู้สึกว่าจะ ต้านได้ครับแต่อาวุธดูแล้วไม่ค่อยหนักหน่วงครับดู Ongri ผิดกับ Ongri ครับโอ้โห แล้วมีเสียงท่านรองเสริมมาเอาจังหวะนี้ล้มลงไปเอาแล้วครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้โอ้โหขยโยกเหมือนม้าเลยครับ ควบเข้าหาอนุวัฒน์ อือหือ แม่ อนุวัฒน์ไหวไหม แม่กัดฟันสู้ครับ โอ้โห เด้งตีลูกนี้ครับ
หมดยกที่สี่
สถานการณ์ยกนี้โอ้โหต้องบอกเอาไปเต็มๆเลยครับ Ongri Ongri สอเตชะพันธ์ครับตอนนี้ครับสถานการณ์นี้ต้องบอกว่าโอ้โห มาทางกลับมาที่ Ongri ครับ ดูครับจังหวะในยกที่ผ่านมา โอ้ยพลิกลูกนี้ครับแต่ยังดีครับอือหือ เนี่ยครับเดินขยโยกเข้าหาเลยครับ ควบเหมือนม้าเลยครับป้าเข้าไปโอ้โห อ่านี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งโอ้ยัดใส่ลูกนี้ครับ หมดสี่ยกครับสถานการณ์นี่ทางด้านของ Ongri ครับพลิกกลับมาได้เปรียบ สี่หนึ่ง ครับมาชมยกสุดท้ายครับ มาชมยกสุดท้ายครับอีกสามนาทีสุดท้าย อนุวัฒน์ต้องเดินครับเพราะก็ตกเป็นรองสถานการณ์บังคับครับอืมพยายามจะสับศอกครับ ศอกซ้ายอีกทีนึงครับ โอ้โหแต่ Ongri ครับกระดูครับ อือหือ นั่นแน่ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห แม่แต่ดู เรี่ยวแรงดู อ่านอนาคตเลยนะครับตอนนี้ การยืนระยะการออกอาวุธของทั้งคู่ครับ ใครดีกว่าก็ย่อมได้รับชัยชนะไป <laughs> Ongri กันโอ้โหแต่จังหวะนี้อนุวัฒน์กระโดดเตะครับ เริ่มจะมั่นใจเหมือนกันครับอ้าวแต่โดนทุ่มล้มลงไปอีกแล้วครับลูกนี้ อืม โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับพยายามเอาคืนครับ Ongri อ้าวโดนทุ่มล้มลงไปเหมือนกัน ยังเดินต่อครับยังเดินต่อเนื่องครับ Ongri อือหืออนุวัฒน์ โอ้โหสูสีครับดูไม่ออกครับตอนนี้ ต้องอยู่ที่กรรมการแล้วครับอย่างนี้โอ้ยวางแข้งขวาไปอีกลูกหนึ่งครับ Ongri เดินต่อครับ อนุวัฒน์ถอยครับ สู้กันถึงดีกาเลยครับเอาแม่จังหวะนี้ครับโอ้ ไม่เข้าแล้วครับมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ ตกหนักที่กรรมการแล้วครับ กรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรกรรมการอนันต์เปรียมสุคนกรรมการอนุชา ครับต้องดูครับว่าจะให้ใครครับ นี่เป็นจังหวะ ยกสุดท้ายครับ พยายามเอาคืนครับลูกนี้โอ้โหแต่โดนหักล้มลงไปเหมือนกันครับทางด้าน Ongri นี่ก็เป็นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งครับ เข่ากับเข่าแลกกัน ตีกันสู้กันสนุกครับคู่นี้ เรียกว่าสู้กันถึงดีกาเลยครับอย่างนี้ แล้วกรรมการสุภาพบุญรอดครับรวบรวมคะแนน เสร็จแล้วหันไปชูมือให้กับ Ongri ส.เตชะพันธ์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน อนุวัฒน์ส.เทียนโพไปครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครับช่วงหน้ายังมีอีกสองคู่ครับปิ่นเงินเกียรติไพรินครับเจอกับเพชรลูกยอดส.สิทธิชัยแล้วก็คู่เอกของรายการครับ กุศกรน้อยส.จุลเสนนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาใช้สิทธิเพชรอุบลครับเจอกับเก่งกาจส.โชคกิจชัยครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ